สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่รายการ gen sin ครับผม โดยรายการนี้เราได้ทำการจัดการแข่งขันระหว่าง2โรงเรียนเลยนะครับผมโรงเรียนแรกโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เอ็มวิทครับ ส่วนโรงเรียนที่2ได้แก่โรงเรียนกำเนิดวิทย์ วิทย์เตมติกครับผม และท่านผู้เชี่ยวชาญทางด้านศิลป์นาฏศิลป์ของเราทั้งสองคนนะครับผมได้แก่อาจารย์ยอครับ และอาจารย์ปอครับผม โดยเราจะมีคำถามให้ผู้แข่งขันทั้งสองท่านทั้งหมด10คำถามมีเวลา20วินาทีใครก็ตามที่กดกระดิ่งนี้ก่อนจะได้สิทธิ์ในการตอบคำถามข้อนะครับผม เอาละครับจะเริ่มแล้วนะครับผม คำถามข้อที่1ละครน่านเจ้าอยู่ในสมัยใดครับผมกอไก่สุโขทัยขอไข่อยุธยาคอควายรัตนโกสินทร์
รัตนโกสินทร์ค่ะ
ผิดครับผม
ข้อหนึ่งสมัยรัตนโกสินทร์หรือยุคปัจจุบันเป็นคำตอบที่ผิด เพราะว่าสมัยน่านเจ้านั้นมีความเก่าแก่และยาวนานมากกว่าอาณาจักรรัตนโกสินทร์มากมายค่ะ
คำถามข้อที่2อาณาจักรน่านเจ้าเดิมอยู่ในพื้นที่ใดครับ กอไก่ทางตอนใต้ของจีนขอไข่ทางตอนเหนือของเวียดนามคอควายทางตอนใต้ของไทย
ทางตอนใต้ของจีนค่ะ
ถูกต้องครับ
นั้นตอบกอไก่ อาณาจักรน่านเจ้าอยู่บริเวณทางใต้ของจีนเพราะว่า ในบันทึกมีการบอกไว้ว่าอาณาจักรน่านเจ้าได้อยู่ตรงบริเวณมณฑลยูนนานของจีนซึ่งมันอยู่ทางใต้ติดกับพรมแดนพม่าพอดีครับผม
ข้อที่3เครื่องดนตรีไทยไม่ปรากฏในสมัยน่านเจ้า กอไก่แคน ขอไข่ซอคอควายตะโพนครับผม
ตะโพนค่ะ
ถูกต้องครับ
ข้อสามเป็นคำตอบที่ถูกค่ะเพราะว่าในสมัยน่านเจ้าเครื่องดนตรีนั้นมีการพัฒนาและเจริญรุ่งเรืองอย่างมากส่วนตะโพนจะปรากฏครั้งแรกในสมัยรัตนโกสินทร์ในสมัยของรัชกาลที่ห้าค่ะ
ข้อที่4ละครสมัยน่านเจ้ามีการนำมาแสดงในประเทศใด 1. จีน 2. เวียดนาม 3. ญี่ปุ่น
จีนค่ะ
ถูกต้องครับ
โอเคในข้อที่สี่ตอบกอไก่ข้อข้อที่คือข้อจีน เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมเพราะว่าสมัยน่านเจ้าเคยถูกประเทศจีนยึดเป็นอิทธิพลอยู่ ในสมัยนั้น เลยมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกับประเทศจีนครับผม
ตีในเครื่องดนตรีใดมีอยู่ในสมัยน่านเจ้ากอไก่ กระจับปี่ ขอไข่ฉิ่ง คอควายฉาบ
ฉิ่งค่ะ
ผิดครับ
คำตอบคือกระจับปี่ค่ะ เพราะว่าฉิ่งและฉาบจะปรากฏในสมัยสุโขทัยซึ่งอยู่หลังจากสมัยน่านเจ้าค่ะ
ข้อที่ 6 ในสมัยน่านเจ้า นิยายมีนิยายชื่อว่าอะไรกอไก่ อีเหนา ขอไข่ โนรา คอควาย สามก๊ก
โนราค่ะ
ถูกต้องครับ
โอเคในข้อที่6เป็นคำตอบที่ถูกต้องเพราะว่าโนราเกิดเป็นนิยายที่เกิดขึ้นในยุคสมัยของน่านเจ้า เป็นเรื่องราวระหว่างของพระสุทนกับนางมโนราครับผม
ระบำเดิมของไทยสมัยน่านเจ้าคือระบำอะไรกอไก่ ระบำหมวก ขอไข่ ฟ้อนผีฟ้า คอควาย รำวง
รำวงค่ะ
ผิดครับผม
ระบำหมวกจะปรากฏในสมัยน่านเจ้า ส่วนรำโนราจะปรากฏในสมัยศรีวิชัยซึ่งอยู่คนละยุคกันค่ะ
ข้อที่ 8 โนราเป็นนิยายของชนกลุ่มใด กอไก่ ไทยใหญ่ ขอไข่ ไทยเล็ก คอควาย ไต
ไตค่ะ
ถูกต้องครับ
โอเคข้อ8ตอบไตเป็นข้อที่ถูกต้องครับผมเพราะชนกลุ่มไตเป็นชนพื้นเมืองที่อยู่กับน่านเจ้าครับผมมีเชื้อสายเดียวกันกับน่านเจ้าครับผมในยุคนั้น
ข้อที่ 9 ชนกลุ่มไตเป็นชนกลุ่มที่อพยพมาจากจีนทั้งหมดหรือไม่กอไก่ ไม่ ขอไข่ ใช่ คอควาย ไม่ทราบข้อมูล
ไม่ทราบข้อมูล
ผิดครับ
ข้อ 9 ไม่ทราบข้อมูลค่ะ เพราะว่าชนกลุ่มไตนั้นเป็นชนเผ่าที่เก่าแก่เกินไปและไม่สามารถหาข้อมูลได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ข้อที่ 10 กษัตริย์ของราชวงศ์น่านเจ้าคือใคร กอไก่ พระเจ้าสิรุโน ขอไข่ บุเรงนอง คอควาย จินซีฮ่องเต้
กอไก่ค่ะ
ถูกต้องครับ
โอเคข้อ10เป็นคำตอบที่ถูกต้องครับผมเพราะว่าพระเจ้าศรีนโรเป็นผู้ก่อตั้งยุคสมัยของน่านเจ้าในปีคศ738ครับผม
ผู้ชนะของเราได้แก่ จากกำเนิดวิทย์ครับผม ให้เสียงตบมือด้วยครับ และวันนี้ทางรายการของเราขอจบรายการเพียงนี้ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ